สวัสดีครับ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับ กิโลละ 25 บาท นะครับ ซึ่งลำไยเราได้มาจาก ท่าหินงมนะครับ พอดีมีพี่น้องทางท่าหินงมไม่ใช่พี่น้องหรอก ก็คนรู้จักกันประมาณนี้ ของปีนี้คือก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าขายยากขายไม่ค่อยได้ ก็เลยไปช่วยอุดหนุนน้องมา ก็ช่วยกันพอช่วยได้นะครับ ก็ซื้อจากน้องมากิโล 20 บาท แล้วก็เอามาขายกิโล 25 บาท ก็ถุงนี้นะครับ 25 บาท ใครสนใจนะครับ ก็มาเลือกมาดูมาชม เอามาตอนเย็นเมื่อวานนะครับลำไยก็เม็ดสวย นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็โนนไฮซอย 16 นะครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้ ช่วยเหลือเกษตรกรบ้านๆของเราเองนั่นแหละครับ ง่ายดี หรือใครจะขึ้นไปอุดหนุนนะครับ ที่ท่าหินงมนะครับ ก็ไปหาเลือกซื้อได้เลยนะครับ ไปติดต่อบอกว่าจะขายเขาก็จะ มีจัดราคาพิเศษให้เหมือนอย่างเราทำอย่างนี้นะครับ ถุง1 กิโล1นะครับนนไฮซอย 10ใครเอาสัก 3-4 ถุงขึ้นไปเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับ ในเขตตัวเมือง มาโทรมาหาผมก็แล้วกันนะครับ 0960902413 นะครับ อุดหนุนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเหลือเกษตรกรกันเองของเรา ขอบคุณครับ